สวัสดีครับผมนะครับ หลังจากที่ในแต่ละวันเนี่ยที่ผม กลับจากงานนะน้อง กลับจากทำงานนะครับ วันนี้มีของเยอะแยะที่จะต้องยกลงนะฮะ อันนี้คือทางเข้าบ้านครับ ทางนี้พระอาทิตย์ ทิศตะวันตกพระอาทิตย์จะตก แล้วก็เป็นมุมที่แบบ ตอนเย็นๆเนี่ยมันสวยมากครับผมนะครับ สวยมากเพราะว่าเราได้เห็นวิวทั่วนะครับ ถ้าเห็นอยู่ในหมู่บ้านอาจจะยังไม่ได้เห็นขนาดนี้ อันนี้เราอยู่ที่บ้านสวน แล้วก็จะมีกระท่อมนะ เริ่มมีคนเข้ามาสร้างมาอะไรเยอะแยะ กระท่อมปลายนานะครับ น้องถือนิ่งๆนะ
ของเต็มหลังรถ
อือฮึ ไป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  วันนี้ ออกจากบ้านแต่ละวันน่ะก็ใช้เวลาทั้งวันครับ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้ว ทางเข้าตรงนี้จะเป็นสวนยาง แพลนไปหน่อย ห้อยไว้ เดี๋ยวแจ็คมันจะไอ้นี่ มันจะงอ กล้องเอียงแล้ว พี่ฤทธิ์ยกรองให้หรือยังเนาะ
ยกให้วันนี้แม่ก็ปลูกพรุ่งนี้นะคะ แม่จะปลูกไม่ต้องแช่ให้มันฟื้นก่อน1 อาทิตย์ให้
ใช่ ต้องแช่ก่อน
มันขึ้นรากแต่ว่าขึ้นรากมันไม่ค่อยลงหัว ถ้ามันมีรากแล้วมันจะไม่ค่อยลงหัวค่ะ
อือฮึใช่ไง
รากก็จะขึ้นเลย
มันแม่บอก
ถอยไปนู่นปะ
ถอยไปนู่นเหรอ
ไปตรงนู้นไปจอดตรงนู้นยก
เออ พี่ว่าจะมาเอารถเข็นดีกว่า
มีรถเข็นไหมล่ะ
นี่เอาพี่เดี๋ยวพี่เอารถเข็นมาดีกว่า
ก็ถอยไปเลยเดี๋ยวก็ถอยออกมาแล้วก็ไปแล้วไง
เออ พี่จะต้องไปดูงานอีกนะ
ยังไม่ถึงบ้าน พี่ไปดูงานเขาจะไปส่งแม่
อือฮึได้อย่างนั้นก็ได้
จะเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งแม่โอเค
เนี่ยครับ ตอนเย็น อันนี้ถึงบ้านแล้ว หลบไปพวกเอง น้องเล็กหลบไป เนี่ยขวางทาง แล้วก็จะมีเด็กๆอีก ที่ต้องวิ่งมาต้อนรับนั่น ตอนนี้ยังงงนะว่าใครมา ไปเดี๋ยวพี่กลับรถก่อน หลบไปน้องเล็ก ดูบรรยากาศจากรถออกไปเห็น น้ำ เห็นสระน้ำ นี่ก็คือ บริเวณบ้านกว้างๆนะ โอเค ถอยตรงนี้แหละไม่เข้าไป โอเคถึงแล้วครับผม เด็กๆมานี่ มานี่เร็ว นี่มาแล้วนะมาแล้ว ใครรับมาก่อนใครมารับก่อนเร็วมีรางวัลเร็ว โอ้ยทำไมเปื้อนอะแม่ฮะ ไอตัวเซอร์ไม่นับเลย ออฟกริดไฮบริดอันนี้โพลีครับผมเนี่ยเด็กๆก็จะมารับอย่างนี้เอ๊ะ นี่คือความสุขนะ ตอนมาถึงบ้านเนี่ย แล้วก็ผมเนี่ยก็จะไปส่งแม่ที่หมู่บ้านแม่ นอนที่หมู่บ้านครับ นี่ มันมารับแล้วนี่เจอหนีบแล้ว นี่ นี่ นี่แม่ครับ ก็แม่จะมาตอนเช้าตอนเย็นผมก็จะไปส่งตอนเช้าก็จะไปรับแม่ แม่ก็จะมาดูไก่เขานะครับเก็บไข่ไก่แล้วก็ให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้คนเฒ่าคนแก่นะครับแล้วก็มีข้าวโพดก็ปลูกข้าวโพดมีมันก็ปลูกมันอันนี้มันมาแล้วแม่ ไอ้พันมันอ่ะไม่ต้นพันมาแล้ว
น่า
นู่นอยู่ที่รถเดี๋ยวให้น้องเอามาแช่ก่อน
แม่ต้องแช่
น่ายัวนี่นะ
โมวะ
ไปเอาแย่แม่ให้เอาไปลงให้แม่
อ่ะถือให้หน่อยพี่จะไปเข็นมาเอา ถ่ายให้หน่อยไปก่อนเดี๋ยวไปกับแม่
แม่ไปเข็นมาสองอันใหญ่ๆ
บ้านพี่แดง เพิ่งมาเมื่อกี้แหละ นี่ ปีแล้วนี่
โอ้ย
อันนี้ยอดมันใหม่ Purple Sweet มันม่วงญี่ปุ่นนะกำลังจะลงใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีระบบน้ำเทพน้ำหยดนะน้องที่แบบ พร้อมแล้วนะครับรอบก่อนๆเก็บพันธุ์เก็บยอดไม่ได้เนาะแม่เพราะว่าระบบน้ำไม่ค่อยมียังไม่ได้ใส่ แค่นี้แหละไป หลบไปเว้ง
อยู่ตึกลองดัก
หนูดังตรงไปหลบไปดู
โอ้ยแม่
ฮะ
วิ่งตามแม่ด้วยเปียกกระ
<laughs> ตกสระ
วิ่งตามตึก โอ้ยบ้านเมือง
มันไปทางลัดเลยไง
เลยจอกตามตึกให้โตเปียกเปียก
มันต้องกรีด แตร่ทำไม
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
เจอกัน
ดัก สวยเจงคมดู
เต้ก็ต้องแพ็คส่งเนาะ มันจอม มันก็ปลิวหมด อ่ะไม่เอาไป เขามัดมาให้แล้ว เนี่ยฮะ
อุ้ยสวยตู
Purple Sweet ครับผมตัวนี้บ้านหลังน้อยกำลังจะลงใหม่นะครับ รอบนี้คาดว่าน่าจะได้ออเดอร์ออนไลน์ให้ FC แน่นอนรอบที่แล้วขายแต่หมู่บ้านก็หมดแล้วครับ
แม่ยกลงทั้งลังเลยแม่
เดี๋ยว
แม่ยกลงให้แม่
ยกไปนู่นอ่ะ
ยกเลยนะ
ทำไมพี่เงา เอาแม่ อะไร
เขาตัด กางเกงยีนแล้วก็ตัดกางเกงยีนขาด
มันสู้อะดิมันมารับ
ต้องลื่นเหรอ
เรียบร้อยอ่ะน้องถือนี่ เดี๋ยวให้แม่ลงนี่ก่อนนะค่อยไปส่งเดี๋ยวพี่จะไปดูงาน ยังตะเมอการสองรุ่นสั้น อันนี้ 1,000 ยอด 1,000 ยอด 1,000 ยอดครับผม
ตึกไปไหนนะดักเดิน
โอเคครับผมนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับพามาดูนี่คือความสุขที่เราได้มาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นะครับผมมีโอกาสผมก็ ทำโอกาสตรงนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับใครเพราะว่าอย่างน้อยยังไม่ได้ติด ที่มาอยู่บ้านได้ก็คือยังไม่มีครอบครัวครับถ้ามีครอบครัวอยู่ตอนที่ทำงานก็อาจจะยากอันนั้นก็ บางคนเรามีภาระไม่เท่ากันนะครับแต่ผมสามารถทำได้ผมก็ทำนะครับได้มาอยู่ใกล้แม่ได้อย่างเงี้ย มา เวลากลับมาก็มีแม่ ไปส่งแม่ที่บ้านนะครับตอนเช้าก็ไปรับมามีน้องหมามารับอย่างเงี้ยคือความสุขอาจจะดูเรียบง่ายนะครับแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หน้าคิดหน้าเอ้า ดักอันนี้ลวก โอ้ยยิงตุ่ม
มันกัดไหมพี่ ปิดกล่อง